ครั้งหนึ่งเคยชวนเพื่อนออกไปทานอาหารอีสานค่ะมื้อกลางวัน เพื่อนบอกว่าไม่เอาหรอกกลัวท้องเสีย เพื่อนบอกเฮ้ยมันดูเหมือนไม่สะอาด มันดูเหมือนมันจะมีกลิ่นเหม็นๆ มันดูดำๆเนาะมันไม่น่ากิน ด้วยความที่เราเป็นอีสานเลือดร้อยเนาะเราก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี คนทั่วๆไปน่ะถึงจะเข้าถึงความงามของอาหารอีสานเฮือนคำนางจึงเกิดขึ้นด้วยเหตุผลนี้ค่ะ จุดเริ่มต้นของของร้านอาหารเนี่ยค่ะเกิดมาจากการที่เราอยากนำเสนออาหารอีสานในแบบที่ไม่ค่อยพบเจอตามร้านอาหารอีสานทั่วๆไปค่ะ หลายคนมองว่าที่นี่เป็นการยกระดับอาหารอีสานคำนางบอกว่ามันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่การยกระดับอาหารอีสานมันคือการนำสิ่งที่ดีของเราออกมาโชว์ให้โลกรู้ว่าอีสานมีดี คอนเซปต์ของที่นี่เหรอคะพี่นางใช้คำว่าบอกฮักด้วยพาข้าวคุณจะเห็นว่าในนั้นเนี่ยมีวัตถุดิบที่ดีวิธีการปรุงที่แตกต่างตั้งแต่ ต้มแกงอ่ออ่อมอ๋ออูดอึบอัวอูอย่างเมนูที่จะทำให้ดูวันนี้ค่ะก็เอาปูนาที่ที่เราให้คุณตาคุณยายเราไปขุดนี่เนาะเอามาล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็ตำให้ละเอียดนะคะกรองเอาเฉพาะเนื้อปูน้ำน้ำปูนะคะเอามาออด ออดหรือเอามาเคี่ยวนะคะเคี่ยวจนจนข้นงวดเนาะเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาไปทำลาบก็ได้ถ้าใส่พริกป่นข้าวคั่วเรียกลาบถ้าเราจะทำอ๋อก็คืออ่าเราก็ใส่ ต้นหอมผักชีนะคะอ่าเป็นอ๋อปูถ้าในเมนูตระกูลอค่ะก็จะทำอั่วดอกฟ้าอั่วคือการสอดแทรกสอดไส้เนาะก็จะเป็นลาบเหนียว ปลานะคะลาบเหนียวปลากายนะคะยัดเข้าไปในดอกฟ้า นอกจากนั้นวัตถุดิบต่างๆเนี่ยค่ะยังได้มาจากชุมชน
ได้ปูแล้วจ้า
หาปลาครับ ปลาน้ำชี
อย่างพืชผักที่คุณตาคุณยายเขาเก็บหามาจากป่าหรือเขาปลูกได้ในในพื้นที่ที่เป็น ของเราเนี่ยค่ะมันไม่ใช่ผักเศรษฐกิจน่ะมันไม่ใช่ถั่วฝักยาวไม่ใช่กะหล่ำปลีอย่างเงี้ยค่ะเราอยากอยากให้คนอื่นๆได้เห็นวัฒนธรรมการกินของเราเรื่องของแนวแก้แนวกัน การกินก้อยกุ้งต้องกินกับผักเม็กอ่อมปลาบู่ต้องใส่ผักแก่นขมต้มปลาหลาต้องใส่ใบส้มลมอะไรทำนองนี้ค่ะอยากให้เห็นสิ่งนี้ด้วยความงามในวัฒนธรรมอาหารอีสานค่ะ คุณยายเนี่ยถือเป็นปูชนียบุคคลเนาะเป็นชุดความรู้เป็นข้อมูลของชุมชนแล้วความรู้เหล่านี้มันไม่ได้มีบันทึกในสมุดในหนังสือในโลกออนไลน์อ่ะมันอยู่กับชุมชนน่ะมันอยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ดีใจมากนะคะที่ทุกครั้งที่เราเข้าไปหาคุณตาคุณยายเนี่ยทุกคนมีรอยยิ้มอ่ะทุกคนมีความสุขอ่ะนอกจากเรื่องของคุณค่าที่เรามอบให้ที่เราไปขอความรู้ต่างๆจากคุณตาคุณยายแล้วเนี่ย เรื่องของมูลค่าอย่างเช่นข้าวของที่เขามีแล้วเราให้มูลค่ามีการไปซื้อปูซื้อปลามีการให้โบนัสพิเศษเอาของขวัญนั่นนี่ไปมอบให้อะเราเห็น เราเห็นรอยยิ้มอ่ะเราเห็นความสุขอ่ะเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ยจริงๆอ่ะเราสามารถขับเคลื่อนชุมชนได้นะเราไม่จำเป็นต้อง เอ่อต้องเป็นนักพัฒนาที่ยิ่งใหญ่อะไรเลยเราทำแค่เนี้ยเราเห็นแค่รอยยิ้มของของคนแก่เราก็รู้สึกรู้สึกดีแล้วรู้สึกรู้สึกมีความสุขแล้วอะค่ะ แล้วยิ่งวันนี้รู้สึกภูมิใจมากกว่าเดิมคือทำให้ชุมชนรอบๆเฮือนคำนางทำให้คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยมีรายได้นะคะพอมีแขกเข้ามาพี่นางก็ได้นำเงินส่วนหนึ่งนะคะไปซื้อวัตถุดิบจากชุมชนนะคะจากคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทำให้พวกเขามีรายได้ยิ่งเฮือนคำนางมีแขกมากเท่าไหร่ทุกคนก็จะยิ่งมีรายได้มากขึ้นเท่านั้นวันนี้เราไม่ใช่ความสำเร็จของเราคนเดียวแต่เป็นความสำเร็จของชุมชนเป็นความสำเร็จของอีสานนะคะเป็นความภาคภูมิใจของลูกสาวชาวอีสานคนหนึ่งค่ะ